ติ๋มทีวีพูนะคะ ก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยววัย หกสิบหก นะคะ ลูกชายตั้งบริษัทขึ้นมาชื่อว่าพูลสตาร์นะคะ มีผลิตภัณฑ์คุณภาพแยะมากเลยให้คุณแม่ลองมาเกือบ สอง ปีแล้วนะคะ วันนี้เราจะคุยเรื่อง twenty-four plus Serum Facial Wash ก็คือโฟมล้างหน้า มันมีคุณสมบัติพิเศษมากคือต้องล้างแล้วต้องทิ้งไว้สัก สามสิบ วินาที เพราะว่ามันประกอบด้วยเซรั่มด้วย มันสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้เร็วมากนะคะ เมื่อโดนน้ำนะคะ เพราะมันมีสารสกัดที่ชื่อว่าสาหร่ายสีน้ำตาลจากฝรั่งเศส มันจะทำให้เราเนี่ยลดริ้วรอย แล้วก็หน้ากระจ่างใส ปรับสีผิวให้มันดูขาวขึ้น เขายังมี exo-p ที่ป้องกันฝุ่นละออง นอกจากนั้นมันยังมี ที ที Oil ที่ป้องกันสิวนะคะ แล้วก็มีว่านหางจระเข้ทำให้ผิวชุ่มชื้น มันยังมีเพนตาเปปไทด์สี่ อันนี้มันจะสร้างคอลลาเจนมาตลอดเวลา ให้เราดูสาวอยู่ตลอดเวลานะคะ ใช้ใช้ดีแล้วรีบบอกต่อ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจได้ด้วยนะคะ เมื่อเป็นธุรกิจแล้วเนี่ยเราก็จะได้เที่ยวได้เพื่อนได้เงินที่สำคัญคือได้สวยได้หล่อค่ะ ขอบคุณค่ะ